เด็ดมาเมื่อกี้นะอันนี้ปลอดสาร อืมไม่เคยกินผัก
พันธุ์ที่เห็นปกติจะเป็นสีนี้
เออ
เออ
แต่ถ้าเป็นเอ็กพันเอ็กเอ็กกี้อะไรเนี่ยมันก็จะเป็น ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่อย่างนี้เด็ดกินได้เลยดิ
เด็ดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเลย นี่ครับเป็นปลอดสารนะครับอย่าขโมยกินละ เราต้องลองกันให้ ต้องให้เจ้าของพื้นที่เด็ดก่อนเดี๋ยวเราจะเป็นคนกิน
อันนี้ โดนแดด
ผักแคลคือ superfood
เหรอ
ใช่มันมันเป็นมันเป็น superfood เข้ามาใหม่ๆแพงมาก
ต้นต้นเด็ด
เด็ดมาเมื่อกี้นะอันนี้ปลอดสาร อืมไม่เคยกินผักแคลเนี่ยไม่เคยกินครั้งแรก
รสชาติเป็นไง
สดๆหรอ รสชาติก็ผักอ่ะ
มันต้อง
มีเหม็นเขียวนิดๆอ่ะ
จืด ขม
ไม่ขม จืดไม่จืดอ่ะ
ซ่า เผ็ด
ไม่บอก แต่กินได้ superfood
กินแล้วบินได้ เป็นซูเปอร์แมน
ปั่นน้ำกิน
อ๋อไปปั่นน้ำน่ะ
อืม ปั่นน้ำกินตอนเช้า
ก็ที่เขาขายกันเนี่ย เอ่อถ้าเป็นผงอะแปดสิบกรัมประมาณ แปดสิบกรัมประมาณร้อยหนึ่ง ตอนนี้โลละ โลละแปดร้อย อันนั้นแต่ว่าปั่นอะ ทำผงแล้วก็ปั่น
อืม
กินอยู่
แล้วก็นี้อันนี้
อืมอืม
ยัดเข้าไป
อืม
อันนี้ lemon balm lemon balm ก็จะเป็นกลิ่นตะไคร้
อืม
ตะไคร้ไหม
เฮ้ยนี่ตะไคร้เลยอ่ะ
เออตะไคร้เลยแหละ
อืม
แล้วเด็กก็จะมาดูว่าตะไคร้นี้กับตะไคร้นี้อะไรหอมกว่ากัน
เออเออ
ตะไคร้หอม
มีสูตรแค่นี้ก็สอนเด็กได้ละ
ใช่ แล้วก็นี่ก็
แล้วก็เด็ดเด็ดกันเด็ดทีละใบดมหมดโกรน
เป็น asparagus ดี
อืม
กลิ่นมันกลิ่นมันแรงดีว่ะ
แต่ชอบอันนี้สุด
เออหอมหอมเนี่ยนี่จะหอมสุด
แบล็กมิ้นท์เนี่ย
แล้วก็ เราทำทำน้ำ
ไม่เอาไว้ทำอะไรเนาะ
infuse อะไรเงี้ยก็มาตัดไปจริงๆก็จะมีพวก spearmint อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ให้เด็กมาลองทำไปทำชาทำอะไร
อืม อืม นี่ไม่ต้องไปสวนตรงนั้นแล้วดอกทานตะวัน
คือคือแค่เนี้ยคือที่เล็กๆเล็กๆแล้วก็ให้เด็กมาเรียน
เออ
อ่า
อืม
ไม่ใช่แต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้า
นี่ไงข้าวโพด
ถ้า
สีดำ
ไม่ใช่นั่นมันของไอ้สอนแดงมั้ง
อืม
ไม่หรอกถ้าแกทำตรงนี้นะไปทำข้างหน้าเราเยอะๆนะ คนก็มาเที่ยวแล้วล่ะ แล้วก็มาเด็ดของแกดมโอ้ยหอมมาก
เด็กดมเด็กดม
อ๋อที่เลี้ยงไก่นั่นเหรอ อ๋อ เป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็ก
เฮ้ยทำไมมันโดนอ๋อมัน นี่มันคือโดนเอาเหรอ
ฮะ
มันเลยเปิด ที่ดินเปิดขนอ่ะ
อ๋อโดน
มันโดนขยม
ทับ
โดนทับ
เนี่ยบอกโดดเอา
ไม่ได้โดนเอา
โดนไก่ขยม ไข่ยังลูก
พันอะไรเนี่ย
ไอ้นี่โดนจนแบบกรงเล็กจิกอ่ะ
อืม
โดน สะบึ้มเซอร์บึ้มทุกวัน
ซาจี มันพันพันต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นตัว ตัวใหญ่อ่ะคือ Light Sunset
อืม อื ม
Light Sunset จะเป็นสี สีไข่ไก่ธรรมดา
สูง
แต่ถ้าหากว่าเป็น เป็นไอตัวเล็กตัวนี้จะไข่สีฟ้าเนี่ยมันหวงมันหวงไข่
อืมหน้าตุ่นจังเลยนะ หน้าตุ่นจังเลยนะไก่ดำตุ่น
อืม ไก่ดำ
ยาจีน
ใช่เคยอยากให้หนุ่มเลี้ยงไก่แบบต่างประเทศที่ที่ไร่อ่ะ แล้วให้คนมาดู
อ๋อ
ไก่แปลกๆ
ไก่ชน อ้าวสีขาว
เป็นสีเป็นสีขาวออกฟ้าฟ้า
อ้าวแล้วไข่ ไข่ไก่มันต้องสีนี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยนี่นี่คือไข่อันนี้คือพันหนึ่งพันที่เห็นปกติจะเป็นสีนี้
เออ
เออ
แต่ถ้าเป็นเอ็กพันเอ็กเอ็กกี้อะไรเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้านี่ถือว่าใหญ่ขึ้น ที่แรกมันจะเรียวกว่านี้
เออ
เออเจ้า
จ้าจ้าแม่ หวงจริง จริงเป็นตัวผู้ อะไรลูกหวงอะไร
จิกอ่ะนะ
มันหวง มันหวงรังแทนตัวเมีย
อ๋อ
ตัวผู้มีสองตัวตัวตัวขาวใหญ่นี่กับตัว
อืม
อ๋อแกมาดูทุกแกมาดูบ่อยใช่ไหม
มาทุกวันเลย
มาเก็บไก่มาไปกินทุกวัน
มาเก็บไข่กิน
มันเห็นหน้ามันจำได้อีนี่มาเอาไก่กูอีกแล้ว
ไข่กูอีกแล้ว
ฮัลโหล เฮ้ยโย ไข่สีฟ้า
Easter Egger
Easter
Easter Egger
Egger
เจ้าคือไข่สีฟ้า
Egger
Easter Egger คือสีฟ้า Light Success คือสี สีไข่ไก่
ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเอาที่บ้านไปเอาไข่เป็ดมาเปรียบเทียบ
อืมเดี๋ยว
ไข่เป็ดกับไข่ไก่ธรรมดา
เดี๋ยวจะกินสดๆให้ดู
เอากินสดดี เพราะว่าลุงลุงแกกิน
จริงดิ
กินได้
ประจำลุงคนสวนอ่ะ
เหรอ
นี่มันไข่เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วสามสิบกว่า